สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนาะ วิสามไม้เท้าเลยนะไพ่ของโอกาส การเติบโต การพัฒนานะ เป็นไพ่ที่ดีนะ จริงๆเราเริ่มต้นก็ดีแล้วนะ ได้ Temperance มาอีก แปลว่าอะไร แปลว่าอย่าให้มันเยอะเกิน <laughs> คือจริงๆนะ บางทีการเติบโตเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงานถือว่าดีนะ แปลว่ามีการเติบโต การขยาย มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมาย แต่ Temperance เป็นตัวที่ควบคุม เป็นตัวที่บังคับ แปลว่าอะไร ว่าโอกาสมันเข้ามาเยอะก็จริงนะ แต่คุณต้องรู้จักที่จะเลือกนะคะ เอาเท่าที่เราพอไหวเนี่ยมีไนท์มาด้วย อ่า เพราะฉะนั้นอะไรที่มันฉาบฉวย อะไรที่มันเร่งรีบอ่ะ ต้องคิดให้ดีว่าเราทำไหวไหม ทำทันไหมนะคะ คือถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเร่งเร่งเร็วๆอ่ะ บางที คุณภาพมันก็จะตก อ่า เพราะฉะนั้นคุณภาพมันก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนการควบคุมคุณภาพที่มันออกมาด้วยนะ เพราะในเรื่องของการทำงานนี่คือสำคัญมากนะคุณนะคะ คำมั่นสัญญาเอ่ยใดๆเอ่ยแน่นอนทุกคนอยากได้ของดีมีคุณภาพสมกับราคา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารับงานมากจนเกินไปเนี่ยมีห้าดาบมาด้วย บางทีโลภมากมากเกินไปมันก็จะไม่ดีนะคะ มันก็จะทำให้แบบแทนที่มันจะโฟลว์มันก็จะติดเห็นไหมติดขัดมันโฟลว์ไม่ได้ แปลว่าอะไรแปลว่างานการมันติดขัดนะคะ รับมาเยอะเกินไง อ่า ฉวยโอกาสเนี่ย อุ้ย เวลาเขาแห่แหนมานึกออกไหม บางทีอ่ะมันอย่างอย่างง่ายๆ อย่างธุรกิจปกติอยู่เท่านี้ใช่ไหม สมมติมีออเดอร์มาห้าสิบอะไรเงี้ย แต่วันนี้วันดีคืนดีอยู่พอมาเป็นร้อยอย่างเงี้ย ไอ้ความรู้สึก โอ้ดีใจอ่ะ เออ น่ะ ก็เร่งนะทีเนี้ย พอเร่งพอรับแล้วเร่งแล้วทีนี้มันมันออกมาแล้วมันไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็มานั่งแก้ตัวแก้ต่างนู่นนี่นั่นอ่ะ ท้ายสุดแล้วก็คนอื่นเขาก็รู้สึก disappoint อ่ะ เขาก็ผิดหวังแล้วสิ เออ เหมือนกับว่าไอ้ที่คุยเอาไว้มันไม่เห็นอย่างนี้นี่หว่า แล้วแบบอีนี่ก็แบบแถอ่ะ เนี่ยความแถนะคะ เนี่ยแถ แถว่าเนี่ยมันดี มันโอเค มันนู่นนี่นั่นใช่ไหม ท้ายสุดแล้วคือก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการทำงานคืออย่าโกหก อย่างงกนะคะ อย่าฉวยโอกาสนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะคะ คนที่ซวยจริงๆก็คือใคร คือตัวเรานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็จะได้แค่นี้แหละ ถ้าคุณคิดสั้นก็โอเคนะ คิดสั้นแปลว่าจะทำแค่กูเลิกแล้ว เออ ก็ทำไปเถอะ <laughs> ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตคือไม่ได้ แปลว่าธุรกิจที่เราจะต้องรันต่อไปตลอด ตลอดเวลาของเราเนี่ยคือแบบ ตรงนี้จะเป็นตัวชี้แล้วคุณจะอยู่หรือจะไป บางคนก็แบบฉาบฉวยโฉงฉางเงี้ย คิดว่าแบบเออน้ำขึ้นให้รีบตักนึกออกไหม เออ ตักเยอะตักเกินก็ไม่ไหวนะ เออ เขาต้องบอกว่าบางทีก็นั่นแหละนะคะ บางทีอ่ะคุณอย่าลืมเนี่ยโซเชียลมีเดียมันเข้ามามีผลไง คุณอย่าคิดนะว่าแบบคนอื่นทำแล้วเขาจะไม่คุณทำไม่ดีคนอื่นแล้วคนอื่นเขาจะไม่รู้อ่ะนะ มันจะมีกระบวนการขุดอยู่เนี่ย <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวนี้คุณทำผิดนี่โอ้โหขุดกัน โคตรเง่าเลย <laughs> ใช่ไหมขุดยันโคตรอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยิ่งเป็นตัวเตือนนะเนี่ยเตือนน่ะเตือนจิตใจเอาไว้นะอย่าฉวยโอกาสคนอื่นอย่าเอาเปรียบคนอื่นนะอย่าไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำเนี่ยมันก็มันไม่หายไปไหนมันจะยังคงอยู่แล้วมันก็จะตามหลอกตามหลอนเราไปตลอด นึกออกไหมพอผิดครั้งเดียวเนี่ยโอ้โห ผ่านไปสิบปีมันก็ยังถูกขุดขึ้นมาได้อะใช่ไหมคะเนี่ย เคยทำไม่ดีกับคนอื่นเอาไว้เนี่ยเขาขุดยังตามมาหลอกมาหลอนเราไปว่ามันไม่หายไงคะเนี่ย judgment ยังถึงการประกาศการประจานก็ได้นะ <laughs> ประจานไงใช่ไหมเออขุดคุยอ่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรไว้คุณจะต้องรับผลที่ตามมาเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดจะเอาเปรียบชาวบ้านเขานะ ถูกขุดแน่นอนและอย่าคิดว่าตัวเองแบบอืมเนี่ยอิ่มหมีพีมันน่ะโกงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถูกขุดก็ไม่ดีนะคะมันจะแบบติดตัวไปอีกนานเนาะก็เอาเป็นว่าเตือนๆแล้วกันนะคะในทางกลับกันนะบางทีมันอาจจะหมายถึงตัวเราเองก็ได้รู้สึก เออไม่แต่รู้สึกว่าคนเราอาจจะถูกคนอื่นหลอกก็ได้นะถูกคนอื่นหักอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราแบบใจดีเกินอะไรคอย support นะตัว The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีในกรณีแบบอุ้มชูเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความเอ่อการประสบความสำเร็จเป็นไพ่ supporter ที่ดีมากนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นตัวเรานี่คือคุณอาจจะเป็นคนที่คอยอุ้มชูคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่คนอื่นก็มักจะทำให้เราผิดหวังเสมอแม้กระทั่งคนที่แบบบางคนที่เราให้โอกาสเขาเนี่ยแต่เขาก็ยังแทงข้างหลังเราอีกแต่ถามว่าอีนี่ใจดีอีนี่ก็ยังใจดีอยู่นะ เออก็ยังใจดีอยู่แต่ว่าพอใจดีก็อย่างเงี้ยโดนบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกของความเป็นจริงก็คือใครก็ตามที่ใจดีกับคนอื่นนะคะคุณอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเขาจะเขาจะมีบุญเขาจะคิดถึงบุญคุณเราอ่ะเขาไม่คิดหรอก นะคะเพราะฉะนั้นคือมันมันเหมือนกับว่ามึงโง่อ่ะหลอกได้กูก็หลอกแล้วกูก็หลอกไปเรื่อยๆ <laughs> นึกออกไหมมันเป็นจริงๆนะคุณเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าบางครั้งนะคะบางทีเวลาที่เราจะให้โอกาสใครเนี่ยคะดูสักนิดนึงว่าเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันมันควรได้โอกาสไหม อ่านะคะจะหยิบยื่นอะไรให้ใครจะช่วยเหลือใครก็ดูสักนิดนึงนะคะเพราะดังเพราะว่าอะไรเพราะว่าความใจดีของเราบางทีมันไปบ่มเพาะคนสันดานเสีย ให้มันได้มีรากเหง้าต่อไปเรื่อยๆอ่ะเข้าใจป่ะก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปแบบ เขาเรียกอะไรนะไปแบบใจร้ายใจดำใจไม้สระกรรมก็ไม่ใช่นะแต่อย่างที่บอกเขาต้องคิดพิจารณาสักนิดนึงคนบางคนก็สมควรได้โอกาสแต่บางคนก็ไม่สมควรได้นะ คนบางคนคือมันเป็นสันดานอะแปลว่าสันดานนั้นมันแก้ไม่หายนะ เออมันแก้ไม่หายนะคะเพราะฉะนั้นคุณใจดีช่วยเหลือเป็นไปไม่มีประโยชน์นะคะแต่เป็นการไปต่อยอดให้กับมันน่ะมันโกงมันหลอกเราแม่งไปหลอกคนอื่นต่อ ถูกต้องไหมคะเพราะว่าเพราะเราไม่ได้จัดการมันไง คุณไม่ได้ตัดรากถอนโคนอ่ะเขายังไม่ได้รับโทษเลยประมาณนั้นมันก็จะหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆมันก็จะกลายไปว่าเรานี่เป็นเหมือนกับคุณก็เป็นหนึ่งในผู้อุ้มชูอ่ะแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะเข้าใจไหมอุ้มชูเพราะอะไรเพราะมันยังมีชีวิตอยู่มันยังไปหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเราก็เพิกเฉยอะ เออ ด้วยความที่ใจดีไม่เป็นไรหรอกเนี่ยนึกออกไหมมันขอทานนะง่ายๆมันขอทานนะคุณเนี่ยขอทานเขมรเนี่ยเห็นไหมเต็มบ้านเต็มเมืองเลยขอทานแม่งรวยกว่าคนที่ให้อีก เพราะอะไรเพราะความใจดีไงใจดีพอใจดีให้ปุ๊บอีนี่แม่งบ้าไม่ดอกเข็มมีทุกทุกที่อ่ะ เพราะความใจดีไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคุณส่งเสริมนะคะมันเป็นการส่งเสริมให้คนพวกนี้มาทำเพราะมีคนให้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดให้ ขอทานก็หายค่ะ ถูกไหมลองสิลองไม่ให้เลยไม่ให้มันดิมันจะอยู่ได้ไหมล่ะ มันอยู่ไม่ได้นะมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการอื่น ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่ควรส่งเสริมอะไรใดๆก็ตามที่มัน มันไม่ถูกต้องนะคะเนี่ยถ้าคุณใจดีคุณไปส่งเสริมคนพวกนี้คนพวกนี้ก็จะไปหลอกชาวบ้านเขาไปด้วยคือแทนที่มันจะได้รับโทษมันก็ไม่ได้ไง อืมนั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยมันยังหมายถึงในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะมันก็เหมือนกับเวลาที่เราทำงานร่วมกันหลายๆคนเนี่ยบางทีถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปเนี่ยแทนที่เขาจะแบบ หัดทำนะหัดรับผิดชอบเนี่ยอีนี่ก็ไปช่วยอย่างเงี้ย ถามว่าคนพวกนี้จะเติบโตได้ไหมมันก็ไม่ได้นะ คือถ้ามองในแง่ร้ายก็บอกโอ้ยมันคุณแบบคล้ายๆกับพ่อแม่รังแกฉันน่ะนึกออกไหมพ่อแม่อู๋รักลูกมากเลยตามใจลูกนู่นนี่นั่นแล้วลูกมันจะโตไหมอ่ะลูกลูกมันก็ไม่โตนะ ใช่ไหมคะเพราะเขาก็จะไม่รู้จักความรับผิดชอบไม่รู้จักดูแลตัวเองไงเพราะความที่เรา support ทุกอย่าง มันก็คือรักในทางที่ผิด นะคะเป็นการรักลูกในทางที่ผิดอ่าก็จะประมาณนี้นะคะลักษณะของไพ่เพราะฉะนั้นคือบางครั้งใดๆก็ตามเราเองก็ต้องรู้จักดูด้วยนะคะว่าคนคนนั้นเป็นคนแบบไหนคนที่เราร่วมงานแม้กระทั่งคนที่เราร่วมงานด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะบางทีเราให้คำแนะนำได้เรา support ได้แต่ต้องไม่ใช่ทุกครั้งไม่ใช่ทุกครั้งที่เขามีปัญหา นะคะไม่งั้นเขาจะไม่ช่วยตัวเองนะคะนี่เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังความใจดีมีน้ำใจมันมีได้นะคะแต่ว่าให้มันสมเหตุสมควรเอ้ยให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็พอเหมาะพอควรอย่างนั้นจะดีกว่านะคะจะดีกว่าบางทีไปช่วยมากนี่อีนี่โดนด่าด้วยนะคือเราเองก็อาจจะโดนคนอื่นตำหนิอ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยบางทีคุณคุณก็จะมีปัญหาอีกคนหนึ่งนะเวลาที่คุณช่วยคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะมีปัญหาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังบางทีอย่างที่บอกไงบางทีเรามีเจตนาดีเราไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ว่าไอ้เจตนาดีของเราเนี่ยมันอาจจะไปทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะที่สำคัญคือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดด้วยนะอ่า ประมาณนี้ในเรื่องการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็งานที่ดีนะมีโอกาสด้วยนะคุณอาจจะได้รับสัมภาษณ์งานเร็วๆนี้แหละ อะไรที่รอมานานๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เพราะฉะนั้นก็เตรียมตรูเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวแล้วกันนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะเนี่ยไพ่ดีๆไพ่โอกาสคุณขึ้นมาหลายใบนะคะมีโอกาสที่จะได้แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้อง present ตัวเองเป็นต้องตอบให้ตรงใจเขาอะ เอออันนี้สำคัญนะเวลาได้ได้กว่าสัมภาษณ์อีตอบไปมั่วซั่ว คนอื่นเขาพยายามช่วยก็ไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ไหวนะเพราะนั้นคือบางทีเนี่ยนะคะเราเองก็ต้องรู้จักเตรียมตัวเตรียมความพร้อมด้วยนะคะว่า คือจริงๆเอาจริงๆนะเวลาสัมภาษณ์งานมันมันมีไม่กี่คำถามหรอกที่เขาอยากจะรู้อะถูกต้องปะเราเองก็ต้องรู้จักที่จะเตรียมเตรียมบทพูดไป คล้ายๆกับเก็งข้อสอบอะอืมก็ต้องเตรียมไปว่าเขาน่าจะถามเรื่องนี้เขาน่าจะนู่นนี่นั่นซึ่งหลายๆครั้งนะส่วนใหญ่หลายๆที่เขาก็เขาก็รู้แหละคนสัมภาษณ์ก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้เขาก็รู้เพราะฉะนั้นเขาก็มักจะ ตั้งคำถามอะไรที่แบบ เราคิดไม่ถึงอะ เออแล้วแล้วเขาจะดูไงว่าเราจะมีปฏิกิริยาหรือจะมีความคิดเห็นยังไงหรือจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหายังไงนะคะคือเขาอาจจะไม่ได้ดูแบบเขาไม่ได้ดูผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบางทีก็อย่างที่บอกว่าบางทีถ้าเป็นคำถามหรือเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันน่ะนะคะ ทุกคนเจอเหมือนกันแต่ว่าวิธีการในการ take action มันต่างกันแล้วก็วิธีการในการรับมือกับสถานการณ์นั้นมันแตกต่างกันเขาจะดูตรงนี้ต่างหากว่าคุณจะมีมีความสามารถในการรับมือยังไงมากกว่า นะคะมีสติมากมากแค่ไหนอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้โอกาสเนี่ยเราก็ต้องพยายามมีสติอ่าแล้วก็พยายามที่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะใช้ความคิด เอ่ออีกอย่างนึงที่ที่สำคัญคือว่าเราเองก็ต้องกล้าที่จะคิดต่างด้วยนะคือไม่จำเป็นต้องตอบไปตาม pattern ก็ได้นะแต่ก็แค่จะดู action เราเฉยๆว่าเราจะมี action ยังไงไม่จำเป็นคือ ถ้าเรามีไอเดียอะไรก็พูดไปนำเสนอไป present ไปมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดผิดหรือถูกแต่เขาแค่อยากจะดูความคิดเราเฉยๆแค่นั้นเองนะคะเพราะนั้นไม่ไม่จำเป็นต้องคิดลึกไม่ต้องคิดมากก็ได้นะ <laughs> อย่างที่บอกไงเวลาที่มันเกิดเหตุที่ไม่คาดคาดคิดเนี่ย มันมีทางออกเยอะแยะมากมายมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกแต่เขาแค่อยากจะดูไอเดียเราเท่านั้นเองนะคะว่าเราจะ approach กับปัญหานั้นยังไงมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้งานใหม่มีแต่ว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกให้มันมากนะแค่มีความเป็นตัวของตัวเอง present ความเป็นตัวเองเนี่ยแล้วก็มีความมั่นใจอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ได้งานนะคะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้เอ่อเรื่องความรักมีไพ่หนึ่งถ้วยมาด้วยไพ่ Empress มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย สาวโสดทั้งหลายหนุ่มโสดทั้งหลายในช่วงนี้นะเรามาระวังแล้วกันเรื่องการตั้งครรภ์นะคะตั้งครรภ์แบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้สำหรับบางคนนะคะ คือบางคนก็อาจจะรู้แหละหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะมันอาจจะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก็ได้อย่างเช่นประจำเดือนอย่างเงี้ยมันผิด อืมประจำเดือนมันขาดขาดหายหายอ่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีรอบเดือนไม่สม่ำเสมอเนี่ยคะอันตรายเขาเรียกมันจะใช้คำว่าอันตรายมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะถ้าเกิดคุณไม่แบบ ไม่ได้อยากจะมีลูกอะไรใดๆเลยนะต้องคุมเวลาคุมนี่คือ คุมให้ดีด้วยนะคุณเนี่ยมันมีโอกาสหลุดค่อนข้างที่จะสูงนะ อืมบางคนบอกคุมแล้วแต่คุมแล้วก็ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงมีทะเลาะกันอย่างที่บอกไงคะว่าก็แม่ก็มีแค่ความสัมพันธ์เฉยๆฉันไม่ได้อยากมีลูกฉันไม่ได้อยากผูกมัดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะต้องแบบไปทำแท้งก็มีนะเนี่ยสำหรับบางคนนะอาจจะตัดสินใจทำแท้งก็ได้พอทำแท้งเกิดอีนี่วิตกจริตละ เข้าใจไหมคือความเป็นผู้หญิงเนี่ยเวลา มันจะมีเรื่องของศีลธรรมเรื่องนู่นเนี่ยโอ้หลายสิ่งอย่างเกิดขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องทำแท้งเนี่ยมันจะเป็นความผิด ที่เรารู้สึกลึกๆอยู่ภายในใจแต่ เราก็อาจจะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นจะต้องทำสำหรับบางคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ double double ไปเลยสมมติเรากินยาคุมอยู่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสหลุดนะเพราะฉะนั้นต้องเสริมด้วยการให้มันแบบใส่ถุงยางอนามัยดีที่สุดนะคะคือนอกจากจะเรื่องป้องกันการท้องแล้วเนี่ยยังป้องกันเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะผู้หญิงต้องรักตัวเองให้มากๆมึงไปตามใจมันมันก็ซวยอ่ะผู้ชายแม่งท้องไหมมันก็ไม่ได้ท้องนะมันเจ็บตัวไหมมันมันก็ไม่ได้เจ็บตัวนะ บางคนก็บอกอ้าวก็เวลาสนุกด้วยกันทำไมไม่เถียงเอ้าอีปอบมันก็ไม่ใช่นะคือเวลาที่คุณคิดแบบเวลาผู้ชายคิดแม่งถ้าถ้าคุณไปเจอผู้ชายแบบนี้คือมันเห็นกับตัวนะ จำเอาไว้เลยนะคะมันเป็นเรื่องของความรักก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบ การเกิดเนี่ยนะคะกรุณาป้องกันนะจ๊ะไม่ว่าเหตุอันใดก็ตามถ้าคุณไม่รักตัวเองนี่คือแบบ คือแสดงว่าผู้ชายมันเห็นแก่ตัวยังอยากจะอยู่มันอีกเหรอเอาดีๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความรักมาบังตาเพราะความรับผิดชอบมันจะตามมาเสมอๆโดยเฉพาะถ้าเกิดคนประเภทนี้เนี่ยไม่พร้อมนะถ้าคุณไม่พร้อมนะอย่าว่าแต่ผู้ชายแม้แต่ตัวคุณเองยังไม่พร้อมคุณก็ต้องป้องกันนะคะแล้วอย่าคิดว่ายาคุมมันจะคุมได้ตลอดไม่มีค่ะมันมีโอกาสหลุดนะคะมีโอกาสเสมอจำไว้นะอย่าไปมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดหมอไม่มีหมอคนไหนการันตีคุณหรอกว่ากินยาคุมแล้วคุณจะไม่ท้องไม่มี ไม่มีบอกเลยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้ากันต้องกันให้มากที่สุดดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันนะ อยากจะแบบอยากรักสนุกก็ต้องรู้จักป้องกันนะใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่มีอะไรผิดนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่รับผิดชอบคือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะ อืมเรามาระวังตัวนี้เอาไว้ให้ดีๆแล้วกันทีนี้เนี่ยสำหรับคนโสดอ่ะมีมีเนี่ยอย่างที่บอกนะเรื่องของการเอ่อเรื่องการตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสนะคะนอกจากนี้เนี่ยสำหรับคนที่ มองหาความสัมพันธ์แบบ จริงจังอ่ะคือเอาเนี้ยไม่จริงจังหรอกพูดตรงนะถึงแม้จะมีไพ่หนึ่งถ้วยก็จริงนะคะไพ่หนึ่งถ้วยไม่ว่าความรู้สึก อ่าเป็นแต่เป็นเป็นความรู้สึกประเภทแบบเซ็กส์นะเรื่องของเพศสัมพันธ์มากกว่าเหมือนกับความอยากอ่ะบางคนก็ยอมเพราะเพราะว่ารักเขาแล้วก็ยอมคือยอมนี่คือยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขานะ แล้วก็มาผิดหวังเสียใจเห็นปะอกหักรักคุดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความรักที่จริงใจอ่ะบอกเลยนะคนที่เข้ามากับชีวิตคุณช่วงนี้เขาไม่ได้จริงจังหรอกเขาต้องการแค่นั้นแล้วบางทีมันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะเราก็หวังแค่นั้นเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณหวังเขานั้นคุณก็ต้องป้องกันตัวนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือเป็นรักเผื่อเลือกเป็นรักที่มาแบบมาแล้วก็ไปอ่ะมาแล้วก็ไปมาแล้วก็มีคนใหม่มาเรื่อยๆด้วยด้วยซ้ำไปเนี่ยเนี่ยไปไปมามามีคนหลายคนด้วยนะไปเรื่อยๆนะ ตื่นเต้นดีสนุกดีมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวโอเคนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรเพราะอย่าไปคาดหวังอะไรในช่วงนี้ในเรื่องความสัมพันธ์นะ อ่ะทีนี้สำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็นั่นแหละนะมีครอบครัวอยู่แล้วมันจะมีความวิตกกังวลขึ้นมาอยู่อย่างที่บอกนะคะวิตกกังวลในเรื่องสำหรับบางครอบครัวนะถึงแม้จะเป็นแฟนกันก็จริงนะคะอืมคุณเป็นแฟนกันก็จริงอ่ะแต่คุณยังไม่อยากมีลูกอ่ะ อืม ในลักษณะเนี้ยมีโอกาสมีลูกสูง คือไพ่ลูกมันขึ้นนะคุณไพ่ท้องมันขึ้นนะ แล้วสำหรับคนที่มีลูกอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่อยากมีใหม่นะ อืม มีอยู่แล้วไม่อยากมีเพิ่ม อย่างที่บอกว่าด้วยสภาวะของเศรษฐกิจในช่วงนี้นะสำหรับคนไม่อยากมีเพิ่มมันก็ต้องคุมเอาไว้นะคะ อืม ก็จะเป็นลักษณะนั้น นอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยตรงเนี้ย คือบางทีมันเหมือนกับว่าเรื่องเราอาจจะรู้สึกว่าเราพยายามดูแลทุกสิ่งอย่างให้ได้ให้ดีเหมือนเราเราคิดว่าเราทำทำอะไรได้ดีที่สุดแล้ว แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ถูกใจทุกๆคนนะคะ สมาชิกภายในบ้านเนี่ยไม่มีใครถูกใจหรอกนะคะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ใครหลายๆคนก็อาจจะแบบยังมีความรู้สึกว่าการใช้คำพูดถ้อยคำบางครั้งมันก็ทำร้ายจิตใจเราพอสมควร เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในบ้านก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราก็ได้แต่หวังว่ามันจะดีไง หวังว่ามันจะดีขึ้น แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเวลาที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยความสัมพันธ์ภายในบ้านมันก็จะ drop ลงไปด้วย อืม เราอาจจะรู้สึกว่าเราพยายามประคับประคองไง ประคับประคองพยายามที่จะทำให้ทุกคนแบบ เอ่อ อย่าใช้อารมณ์อะไรประมาณเนี้ย เออ อย่าใช้อารมณ์ใส่กัน พยายามให้ความเข้าใจ ความรักและความเข้าใจเนี่ย เหมือนเราพยายามทำนะ พยายามทำ แต่ก็อย่างที่บอกว่าบางทีมันก็ต้องมีบ้าง มีปากมีเสียงบ้าง มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็คุยกันบ้าง เคลียร์กันบ้าง แต่ว่าความกังวลใจมันก็ยังคงมีอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีปัญหาเรื่องมือที่สามก็อาจจะมีนะ อย่างที่บอกเวลาที่แบบ คือเวลาที่อยู่ที่บ้านแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ เขาก็มักจะคิดว่าคนอื่นก็จะดีกว่าเสมอ ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เข้าใจไหมความบางทีสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าห่างๆกันบ้าง ไม่ต้องเจอกันบ้างเนี่ยนะ ห่างๆหายๆกันบ้าง ไม่ต้องเจอหน้าบ่อยก็อาจจะดีสำหรับคนที่มีแฟนนะ อย่างเช่น อย่างเช่น ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อะไรบางทีก็แบบแยกกันอยู่อะไรเงี้ย อาจจะดีกว่าก็ได้ นึกออกไหม อย่างเช่นเวลาที่มีปัญหาออกจากงานอย่างเงี้ย เออทำให้รู้สึกเหมือนว่าชีวิตอาจจะไม่สุขสบายเหมือนแต่เดิมแต่ก่อนอะไรเงี้ย แล้วไม่ไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากให้มีใครมาเป็นภาระเราเพิ่มเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าใจแต่ว่าบางครั้งการมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการพูดคุยกันเปลี่ยนแปลงสำหรับบางคู่ก็มีโอกาสที่จะแบบปรับความเข้าใจกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ใช้คำนี้ดีกว่า มองไม่เห็นอนาคตด้วยกันอะ อืม มองไม่เห็นอนาคตก็แปลว่าอะไรอาจจะมีคนอื่นนั่นแหละ เขาก็คงมีคนอื่นนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ มันเหมือนกับว่าเราเองก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตตัวเองด้วยนะ เนี่ยคุณได้ไพ่ The Moon เป็นไพ่ปิดด้วย The Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ชัดเจนมีแต่ความกังวลใจ เพราะอะไรไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง ไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อไป ไม่รู้ความสัมพันธ์เรามันจะไปต่อได้ไหมนะ The Judgment เป็นไพ่เตือนสัญญาณเตือนแล้วเตือนอีกตีบอกพี่บอกเตือนมาตลอดเวลาแหละ แต่อีนี่ก็กลัวแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เลิกกันก็มีโอกาสเลิกกันค่อนข้างที่จะสูง เพียงแต่ว่าเราเองก็เราเองต้องตัดใจนะ สิ่งที่สำคัญคือต้องรักตัวเองให้มากๆนะ เนี่ยไพ่ตรงนี้ คุณรักคนอื่นเข้าใจคนอื่นก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วย รักตัวเองด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญคืออย่าทำผิดซ้ำซาก ใช้คำนี้ค่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก คืออะไรจะเป็นแม่พระขนาดนั้นน่ะ ให้คนอื่นเขาทำร้ายจิตใจตัวเองอยู่ได้ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นก็รักตัวเองมากๆนะคะ รักคนอื่นแล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวคุณเองนั่นแหละรู้ดีที่สุดนะ ควรจะทำยังไงกับเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ